ที่เราเกาะติดสถานการณ์ของคอนเสิร์ตเข้ามาตลอด
อ่า
แต่วันนี้เนี่ยนะเรามีนำเสนอ
อีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับนี่
นะครับ ถูกต้อง เป็นอัลบั้มพิเศษนะครับของพี่ดาเอ็นโดรฟินของเราเองชื่ออัลบั้มว่า On the Way นะครับซึ่งอัลบั้มนี้นะเป็นอัลบั้มที่รวมเพลงฮิตจากโหหลายอัลบั้มนะครับของพี่เขาเลย
On the way เยอะเขาฮิตเยอะผู้หญิงคนนี้เขาฮิตเยอะนะครับและซึ่งซีดีที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นซีดีที่มีลายเซ็นของเขา
ครับ เฮ้ยลายเซ็นผมขอ
แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคุณนี่ใช้สิทธิพิเศษในการเป็นพิธีกรอยู่เรื่อย
ผมไม่เคยได้เลยนะจริงๆ
เดี๋ยวเรื่องลายเซ็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อซึ่งเพลงในอัลบั้มนี้ทั้งหมดเนี่ย32เพลงนะ2 ซีดี
เฮ้ยโหเยอะนะฮะ
อ่า
ก็คือว่ารวมเอาเพลงฮิตๆเลยนะฮะที่ต้องบอกว่า
ซึ่ง โอ้โห
ถ้าซื้อแผ่นนี้ไปเนี่ยนะฮะขึ้นคอนเสิร์ตปั๊บร้อยทุกเพลง
คุณร้องได้แน่นอน
โอเค
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย มีลายเซ็นด้วยเดี๋ยวผมจะใบ้ทีหลังเดี๋ยวผมใบ้ทีหลังผมแนะนำเพลง
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า มันมี 32เพลงนะผมให้พี่พลเลือก สัก3เพลงที่พลรู้สึกว่านี่แหละใช่เลย
ได้
นะมีไหม
มีเพลงแรกของผมเลยก็คือไม่ขอก็จะให้
ครับ เพลงแรกเลยนะ
ไม่ขอ
ทำไมถึงชอบเพลงนี้ครับ
ฉัน ผมชอบเมโลดี้เขาผมว่ามันฝรั่งดีอ่ะมันมีความฝรั่งไม่รู้อ่ะมันเป็นความชอบส่วนตัวของเรา แล้วถ้าคุณได้ดูตอนเขาเล่นสดเล่นไลฟ์เนี่ยคุณจะยิ่งชอบเขา
ครับ เพราะว่าเขาจะมาแบบเสียงนำมาก่อนนะ
เวลาโอ้โห เขาดาเนี่ยเป็นคนที่ improvise แบบสวยมากเวลาเล่นสดโน้ตเนิร์ดมันจะแบบเยอะกว่าในซีดี
อ่ะเพลงต่อไป
มากเลย เพลงต่อไปก็คือเข้าใจฉันไหม นะครับเข้าใจฉันไหมเนี่ย พี่ตู่เฟส
อ๋อที่ฟีกับพี่ตู่ภพธร
พี่ตู่ภพธร ใช
ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่
่
รวมเอานักร้องเสียงดีสองคนมาดูเอตกัน
R&B จ๋าๆเลยแล้วดนตรีก็จะโซโซกีตาร์ที่มาแบบเป็นช่วงๆตื้อตื้อตื้ออะไรอย่างเงี้ยโหเล่นแบบพริ้วไหวมากซึ่งอันนี้
นะฮะ ครับผม นี่ ทำไมมัน
ได้ดู MV ก็ยัง
ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าผมดูแล้วผมกดดัน
นี่ MV นี่คุณ ทำไมอ่ะ
นะ คือมันเหมือนกับแบบมีสองคนที่เสียงดีมากมาฟาดฟันกันปั๊บปั๊บปั๊บกันอยู่ตลอดเวลา
อ๋ อ ผมชอบ direction MV เขาด้วย
นะ ครับผม
แล้วก็เครื่องตีเขาจะเห็นแค่แบบคีย์บอร์ดตัวหนึ่งกับกีตาร์
อ่ะเพลงสุดท้าย
เพลงสุดท้ายคือครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน
โอ้โห อันนี้มีส่วนตัวแล้วครับ
เฮ้ยไม่ รุจอย่าโยนอย่างนี้
โอเค
ดิ
โอเคโอเค
โอ้รุจโยนอย่างนี้อ่ะ
ครับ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 
ครั้งหนึ่งเราเคย
มี
เพลงนี้คุณดาเขาเขียนด้วยตัวเขาเอง
นะฮะ ครับ โอ้
อันนี้ผมคิดว่าน่าถ้าเซนส์ผมนะ
ครับ
มันต้องมีความรู้สึกบางอย่างของเขา อันนี้ผมไม่รู้นะผมตามเนื้อเพลงเขาเขียนเองแล้วเขียนประโยคแบบนี้
ครับ
ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน
โอเค
นี่
นะครับครั้งหนึ่งผมขอแผ่นนี้แล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวแผ่นนี้ไม่ได้ครับเราพูดไปทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณรุจ แผ่นนี้เนี่ยนะครับ มีลายเซ็นของคุณดาใช่ไหมซึ่ง
ครับ จะแจกอีกแล้ว
เราจะมีการเล่นเกมเกิดขึ้น
อีกแล้วโอ้โห กดตลอดอ่ะ
เดี๋ยวผมรอ MV ก่อนเราเกริ่นไปเรื่อยๆมีการเล่นเกมเกิดขึ้นซึ่งคำถามเนี่ยมันอยู่ในแผ่นซีดีแผ่นนี้แหละ
ครับผม
นะครับว่ามันจะเป็นอะไร
แย่แต่
คำถาม
อะไรอ่ะถามว่า
เลยถามคุณผู้ชมทางบ้านนะครับว่า
คือเป็นคำถามที่ต้องบอกว่าถ้าใครที่ฟังเรามาตั้งแต่แรกนะจะตอบได้แบบง่ายๆเลย ครับ
คำถามก็คือในอัลบั้มรวมฮิต On the Way มีเพลงทั้งหมดกี่เพลง
ผมรู้ครับผมรู้
คุณรู้อยู่แล้วคุณเป็นพิธีกรน่ะคุณถือโพยอยู่เนี่ย
ไม่มีแต่ผมไม่มีผมลบไปแล้ว
โอ้โหอย่ามา
ตอบ
คนที่ตอบถูกคนแรกจะได้รับซีดีนี้ไปและทีมงานเราจะส่งให้ถึงที่
งอน
ส่ง SMS มาที่ 4242666 คุณได้ซีดีของคุณดาเอ็นโดฟินไปเลยนะไม่ต้องมาเสียใจโถเอ
งอน้
ย เดี๋ยวไปเจอคุณดาในคอนเสิร์ตเดี๋ยวเราขอพี่ดาครับช่วยเซ็นให้หน่อยครับ
อ๋อ คืออย่างนี้ครับต้องบอกว่าอัลบั้มนี้เนี่ยนะเป็นอัลบั้มที่ทำขึ้นมา
อันนี้นะครับ
เขาเรียกว่าเป็นการเตรียมพร้อมให้กับคนที่เป็นแฟนของพี่ดาเอ็นโดฟินนะที่จะได้ไปร่วมคอนเสิร์ตของเขานะครับกับ
ใช่
Magic of the Night ของพี่ดาเอ็นโดฟินนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า
ใช่ไปดูไหมอ่ะ ไปป่ะ
แหมพี่ถ้าผมว่างนะผมไปแน่นอน
แซมไม่ว่าง
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าอย่างแรกเลยคือถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจเนื้อเพลงหรือว่ายังไม่รู้จักเพลงของพี่ดาทั้งหมด
ครับ
ซื้ออัลบั้มนี้ไปนะครับรับรองว่าร้องได้หมด
ครับ ในเมื่อเราพูดถึงคุณดามาขนาดนี้เนี่ย
เฟิร์ส ครับผม
ผมว่าเราจะไม่เปิด MV เขาก็ใช่เรื่อง
คือเอางี้ดีกว่าว่าจะเปิดเพลงที่ชอบตอนนั้นเถอะ
ถูก ไปชม MV ไม่ขอก็จะให้ของดาเอ็นโดฟินกันครับ